ก็สวัสดีนะครับ นี่ก็ เป็นคลิปแรกที่จะทำมาเห็นช่วงนี้ผลสอบ O-NET เพิ่งจะประกาศออกมาใช่ไหมครับ แล้ว บางคนจะมีปัญหากับ การดาวน์โหลดผลสอบ O-NET ที่ปัญหา ที่ส่วนมากจะเจอนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ IDM นะครับ ก็ จะมา แนะนำวิธีแก้ปัญหาให้แล้วกันนะครับ โอเค เรามาดูกัน เดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับว่ามันมีปัญหายังไงกับ IDM ซึ่งจะทำให้เราดาวน์โหลด ผลสอบไม่ได้เลย เนี่ยครับ พอดาวน์โหลดมาปุ๊บก็จะเหมือนว่าจะได้นะครับ แต่พอเรากดเริ่มดาวน์โหลดไป จะเกิดปัญหาจะเกิด error ขึ้นมาทันทีครับ วิธีแก้ปัญหาก็ง่ายๆนะครับ เราใช้เบราว์เซอร์อะไร ได้ทั้ง IE Chrome หรือก็ Firefox เลยนะครับ นี่ครับ IDM ตัวเจ้าปัญหาครับ เรากดขึ้นมาปุ๊บ เดี๋ยวผมขอลบไอ้ที่มันดาวน์โหลดเมื่อกี้กัน พอเราเปิดขึ้นมาใช่ไหมครับ มาที่ตัวเลือกนะครับ นี่ครับ ตรงแถบเนี่ยครับ ตรวจจับการดาวน์โหลดจากเบราว์เซอร์นะครับ เราใช้ เบราว์เซอร์ของอะไรแล้วก็ติ๊กอันนั้นออกไป นี่ผมใช้ Firefox นะครับผมกดโอเคปุ๊บ ทีนี้เราจะมาลองดาวน์โหลดกันใหม่นะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็จะสามารถดาวน์โหลดได้แล้ว แล้วก็เลือกไปที่บันทึกแฟ้มเลยครับ เราจะบันทึกไว้ที่ไหนผมก็เซฟไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วกัน ปึ๊บเสร็จแล้ว นี่ครับดาวน์โหลดผลสอบ O-NET ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ วิธีแก้ปัญหา ง่ายๆครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ